สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของหลักหน่วยล่างนะคะ เป็นหลักหน่วยล่างระยะยาวนะคะก็ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรนี้นะอาจารย์จะยังไม่จับกระทบนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้วางแค่สูตรนี้สูตรเดียวเลย แนวทางของหลักหน่วยล่าง ชุดนี้จะเป็น ระยะยาวนะคะ ชื่อสูตรก็คือชุดยอดฮิต FC บางท่านอาจจะคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ลองดูว่าคำนวณได้เลขเดียวกับอาจารย์หรือเปล่านะคะ สำหรับงวดนี้จะไม่สอนวิธีการคำนวณนะคะทุกท่านก็ได้สูตรไปหมดแล้ว เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวอาจารย์ตัดมางวดที่ 26 เลย ตั้งแต่ 1 ถึง 26 ก็คือ ก็เดินทุกงวดนะคะ เดินทุกงวดนะ ช่วงนี้เดี๋ยวก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยว่างนะคะท่านผู้ชมทำงานก็หนักด้วย แล้วก็มีงานส่วนตัว นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีภารกิจ ของกลุ่มของชมรมอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคะช่วงนี้ แต่ก็ยังคงทำงานให้ FC ของทางช่อง EP นี้มาดูนะคะ หน่วยล่างระยะยาวชุดยอดฮิต อาจารย์จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ 26 เลย ตัวเลขจะมีการคำนวณได้เลขอะไร แล้วก็จะบวกที่ 3 เป็น 4 แล้วก็เดินไปเลย 4 5 6 7 จะมีอยู่แค่ 5 ตัวนะคะ ออกมาที่ 37 งวดแรก ต่อไปงวดที่ 2 เดี๋ยวจะหาหลักหน่วยนะคะ เดินดีระยะยาวๆสัก เกือบ20 งวดอย่างเงี้ยนะคะเอามากระทบกัน หาตัวชนให้แต่ถ้าใครไม่หาตัวชนนะก็เอาสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้แล้วก็เอาแต้มมาวัด อาจารย์คิดว่างวดนี้หลักหน่วยน่าจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะ เพราะว่าไอ้หลักหน่วยที่เป็นเลขคี่งวดที่ออก26หลุดไปแล้วงวดนี้คำนวณได้เลขคี่เช่นกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องหลุดนะคะถ้าหลุดแล้วส่วนใหญ่มันจะหลุดยาวเลย แบบคู่คี่นะ ทั้งสองสูตรได้เลขคี่ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นตรงกันข้ามมันก็จะได้มันน่าจะเป็นเลขคู่นะงวดนี้ เดี๋ยวลองเช็คดูนะเลขคู่จะมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจมาดูงวดที่27เลยเนาะ3กับ3เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9ออกมาที่59เลข9ไล่ไป สำหรับ FC ใหม่หรือว่าท่านผู้ชมใหม่ๆก็ลองดูตัวเลขแล้วก็คัดลอกจดไปนะ5กับ3เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1นะออก0 0หลักหน่วยนะเอาเฉพาะหลักหน่วยเลข0ต่อไปงวดที่29นะ6บวก3เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2ออก3 2งวดที่30นี่ระยะยาวนะ30งวดนี้ไม่หลุดเลยนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะสไลด์ต้นสังกัดให้ดู4บวก3เป็น7แล้วก็8 9 0ไล่มาแบบนี้นะออก3 8เราต้องการเลข8ต่อไป31นะ1กับ3เป็น4 5 6แล้วก็7ออกมาที่6 1ต้องการหลักหน่วยที่เป็นเลข1อยู่ตัวนี้เลย ทุกแถวนะเดินหมดทุกแถวนะคะเพราะว่ามันยาวมาแล้วนะนี่มัน31งวดแล้วนะ อาจารย์ทำให้ดูนิดหน่อยเพื่อดูทางเลขเฉยๆ8บวก3เป็น11 1และ2 3 4ออก2 1เลข1เห็นไหม เอาไปจับกับแต้มก็ได้นะเนี่ย ไม่มีพื้นที่เลยเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน สติเนาะว่าทำแบบไหนดีนะคะจับกับแต้มก็มีอยู่แค่2แต้ม ตัวหนึ่งมันจะได้2ตัวใช่ไหมมีอยู่ทั้งหมด5 2ก็10ชุดนะ10ชุดตรงเลยเนาะเพราะอันนี้มันหลักหน่วยใช่ไหมก็ลองดูเดี๋ยวลองจับให้ก็ได้นะ ต้องใจเย็นนิดนึงเนาะ5กับ3เป็น8เป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1ออก5 1ใช่ไหม สูตรก็ ปานกลางเนาะ ไม่ยากมากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะทุกคนก็ลองบวกกันมาดูซิได้เหมือนอาจารย์หรือเปล่า34นะ งวดที่34 7กับ3เป็น0เนาะ0 1 2 3ออกมาที่2 3เอาเฉพาะหลักหน่วยนะเลข3ต่อไป งวดที่35 6บวก3เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2หลายงวดที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่ามันน่าจะหลุด น่าจะขยับไปอีกสักหนึ่งตำแหน่งแต่จะเป็นการบวกอะไรเนี่ยยังไม่ทราบนะแต่ผลปรากฏเวลากองสลากประกาศมามันจะอยู่ในสูตรนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอาตัวเลขไปเลยยังไม่ชนนะ เอาสูตรยาวไปก่อนเลยนะ อันนี้แหละยาวที่สุดแล้วที่มีอยู่ของอาจารย์นะหลักหน่วยเนี่ย5บวก3เป็น8เป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1ออกมาอะไร5 0เนี่ยมี10มีหน่วยเลย แต่ว่าเอาแต่หน่วยแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่สูตรครบนะ ไปหักออกจากครบล่างนะคะก็ได้แล้วก็ FC อยากให้อาจารย์ทำครบล่างแบบชนกัน2สูตรเดี๋ยวก็ลองทำให้ดูเนาะ เผื่อมันมีลูกฟุกนะคะท่านผู้ชมเผื่อมันพร้อมใจกันเดินเลขอาจจะไม่สวยแต่อาจจะมาก็ได้นะคะเลขที่เราชอบอาจจะไม่มาแบบนี้นะ4บวก3เป็น7 7แล้ว8เป็น9เป็น0ออก5 4เนาะเลข4นะหลักหน่วย ตัวแรกนี่เลย มี FC นะคะคอมเมนต์เข้ามาจะขอเทคสูตรแต่ไม่ได้ระบุว่าสูตรอะไรนะอาจารย์ยังไม่ได้มีเวลาไปคุยด้วยนะคะเมื่อคืนก็กลับมา ก็ดึกเนาะไป งานขาวดำนะคะท่านผู้ชมก็ธรรมดาเนาะ คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนอะไรเสียชีวิตอะไรเราก็ไปนะ8กับ3เป็น11เนาะ1แล้วก็2 3แล้วก็4ประมาณนี้3 2โอเค ใครมีสูตรดีๆหรือว่ามี เลขเด็ดๆดังๆก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์บ้างนะ2กับ3เป็น5 5เป็น6เป็น7เป็น8ออก3 6โอ เค งวดที่40แล้วเห็นไหม40งวดรวดเลยนี่ถือว่ายาวนะคะท่านผู้ชม ไม่หลุดเลยเนาะ1 บวก 3เป็น4ใครจะตามสูตรนี้เลยก็ได้นะ4 5 6แล้วก็7อันนี้แนวทางของล่างนะคะสำหรับ FC ที่ชอบล่างนะคะ เอาไปจดใส่กระดาษไว้ เดี๋ยวเวลาอาจารย์บอกแต่ละงวดไปก็ไปจดต่อไว้ต่อไว้ สูตรมันไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะมันมีโอกาสปรับไปได้ถึง8ตัวเลยนะ หรือใครจะทำไปถึง9ตัวก็ได้ก็คือเอาตัวหลังน่ะเอาเก็บไว้เป็น ตัวดับในตำแหน่งหลักหน่วยใช่ไหมถ้าเราคำนวณไปถึง8ตัว2ตัวนั้นเราก็จะไม่ใช้คือมันจะไม่มานะคะหรือว่าถ้ามันหลุดมันขยับไปถึง9ตัว ตราบใดที่มันยังไม่ครบ10ตัวนะ ถือเป็นสูตรได้นะจากสูตรเด่นนะอาจจะกลายเป็นสูตรดับก็ได้ มันอยู่ที่เชานะคะความเขาเรียกอะไรคะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แบบนี้นะคะ3กับ3ก็เป็น6ก็ไล่ไป7 8แล้วก็9ใช่ไหมออก0 6หลักหน่วยคือเลข6ขอบคุณ FC นะที่ส่งกาแฟมาให้อาจารย์รับประทานนะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะจะเป็น FC จังหวัดปทุมธานีนะคะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็ขอบคุณนะ FC ที่ส่งเขาเรียกอะไรคะแคบหมูนะมาให้อาจารย์ทานโอ้ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะก็ขอบคุณนะ ไม่มีอะไรมากกับเท่ากับคำว่าขอบคุณนะคะ FC ทำไปคุยไปเนาะ คลายเครียดนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้ยิ่ง ประชาชนเนาะพวกเราก็เครียดนะคะในหลายๆเรื่องเนาะ ก็เป็นนักคำนวณก็สบายนะคะท่านผู้ชมสมองก็คิดแต่ตัวเลข กะว่าจะหนีอัลไซเมอร์ไม่ทราบว่าจะสำเร็จไหมเนาะ5 บวก 3เป็น8 8แล้วก็9 0 1สำหรับ FC ที่ชอบคำนวณ ติดตามได้ที่ช่อง Me De Channel เลยเนาะ20นี่ค่ะ ใครคำนวณได้เลขอะไรก็คอมเมนต์มาเนาะ ตรงกับอาจารย์หรือไม่ถ้าไม่ตรงก็เอาเลขที่ท่านคำนวณได้กันแล้วกันเนาะ ถ้าตรงก็แล้วไปถ้าไม่ตรงก็เอาเลขของท่านนั่นแหละนะ เลขใครเลขมันไปเลยเนาะ2กับ3เป็น5 5แล้วนะแล้วก็ไล่ไปเลย6 7 8ออกอะไร0 6เห็นไหม เดินนะ เนี่ย0 6ใครชอบแนวทางการทำงานของอาจารย์ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ นี่5 5กับ3เป็น8ใช่ไหม8แล้วก็9 0 1ออกมาที่91เดี๋ยวอีกสักงวดหนึ่งเนาะเดี๋ยวทำถึงงวดสุดท้ายแล้วจะลืมนะ เอาอีกงวดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาสไลด์ให้ดูหน่อยเนาะ ว่ามันยาวแบบไหนนะอันนี้คืองวดที่แล้วนะ26คำนวณมาได้ที่เลข0นะ0กับ3ก็ได้3แล้วก็4 5 6อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ตรงๆกันนี่เลยนะ6นี่ออกมาที่26งวดนี้อาจารย์คำนวณแปลกนะคำนวณหลักหน่วยล่างในชุดมาตรฐานนะไล่มาแล้วประมาณครึ่งทางเนาะ คำนวณมาแล้วประมาณ20กว่าสูตรนะเหลือ20กว่าสูตรยังคำนวณไม่เสร็จนะเดี๋ยวเอาลงสูตรนี้ก่อน จะเขียนตัวนี้นะจาก งวดที่ออก26เนี่ยเขียนที่ไรเป็น20ของงวดนี้ตลอดเลย20 20อาจารย์ทำไปทำมานึกสังหรณ์ใจก็เลย ไปจิ้มเลข20ไว้ในเป๋าตังของงวดนี้ ไว้10กว่าคู่เลยเนาะเขียนผิดตลอดเลย ในเขาเรียกอะไรในสูตรนะในสูตรของหลัก10ล่างในชุดมาตรฐานนะกับชุดพิเศษ แบบ6หลักแบบ7หลักนะ เขียนที่ไรก็ไม่เขียน26สักทีเขียนแต่20 20เลยเกิดความ รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยก็เลย จิ้มไปเลยเนาะ20เผื่อมันมาใช่ไหม เผื่อ20เพราะมันแต้ม2แต้มมันก็ได้อยู่อันนี้อาจารย์จะ สูตรนี้นะ อาจารย์จำได้อาจารย์คำนวณมาตั้งแต่งวดที่ออกสัญจรจังหวัดสระบุรีนานมากเลยนะสำหรับสูตรนี้ สัญจรสระบุรีแล้วค่อยยาวไปหลายจังหวัดแล้วก็ไปสัญจรจังหวัดเชียงใหม่แล้วลงไปทางใต้พังงาอะไรนู่นโหนานมากเลยเดินดีมากเลยนะคะ FC ยังไม่ปรับเป็น6ตัวเลยเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงอันนี้เลยเริ่มแต่งวดที่1สูตรที่ งวดแรกเลยเนาะที่คำนวณมาได้นี่ค่ะ นี่ตั้งแต่งวดที่ออก91 91นะเนี่ย1แล้วยาวมาถึง25เดี๋ยวอาจารย์สไลด์ดูนะ อาจารย์เขียนว่า เริ่มคำนวณ ของสัญจรจังหวัดสระบุรีนะสูตรนี้ นี่ค่ะลองเลขดูนี่นะมีแนวทางของหลักหน่วยทุกงวด ไล่ไปช้าๆ ไม่รีบนะคะใจเย็น นี่เห็นไหมคะ25งวดรวดเลยถึง94เปิดหน้าใหม่เลยนะ หน้าใหม่คือหน้าแต่ที่อาจารย์ลอกให้งวดที่26นะเห็นไหม26ที่เนี่ยหน้านี้เลยอาจารย์ ลอกหน้าที่2ให้เพื่อให้ FC ได้ดูทางเลขเนาะแล้วก็ ดูแล้วจะได้คือมันจะได้จำติดตานะคะท่านผู้ชมถ้าเราเขียนแค่งวด2งวดมันก็จะลืมว่าเอ๊ะมันเป็นสูตรระยะยาวหรือระยะสั้นถ้าเห็นแบบพืบๆแบบนี้ก็โอเคนะ ยาวมา เรื่อยๆนะคะ จนถึง งวดนี้เลยงวดที่ นี่เลยนะ226อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะอาจจะไม่มาเลขที่เราเลขสวยๆนะที่เราคิดว่ามันจะมาอาจจะไม่มาก็ได้นะ อาจจะไม่เข้านะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่เดิน นี่แหละแล้วมางวดนี้อาจารย์ลองให้58901โอเคเนาะ58901ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาจับดูก็ได้นะคะ เพราะว่าแต้มเราคำนวณได้แค่2แต้มเผื่อแต้มมันจะเข้าใครจะไปจับกับอะไรนะ58นะ901นี่แหละ ของงวดนี้นะ ถ้า58901เนี่ยส่วนใหญ่นี่นะ91นะออกมา91ถ้าเกิดขึ้น58901ก็มี50 58901ก็มี51แล้วก็58901ก็ออก00นะ ถ้าขึ้นเลข5นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเลข0 <coughs> เลข0กับเลข1เนี่ย ที่มันมาเนาะ เนี่ยอันนี้เลข1ใช่ไหมเนี่ยก็เลข1ตัวนี้58901กัน50นะตัวนี้ แล้วก็51ก็ตัวนี้อีก แล้วก็เลข0ตัวนี้อีกเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวดูฝั่งทางนี้ก่อนเลข1 58901มาเลขอะไรแล้วมั้ง58901นะ เลข9เนาะเลข9ตัวนี้ก็มาแล้วนะ58901มี58901นะออก79ทั้งคู่เลย งวดหนึ่งก็ออก79แล้วก็เว้นมา 2-3 งวดก็ออก79อีกตัวนี้ก็มานะ79นี่ก็มา79 50 51เนาะ ของเก่านะที่มันเคยออกนะคะ นี่แหละประมาณนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะจับเอาเรารอผลก่อนแล้วกันจับแบบไหน แม้ตอนแรกอาจารย์ว่าจะเอาตรงส่วนที่เหลือนี่เอาไว้ทำตัวกระทบแล้วเนี่ย ไม่ต้องกระทบเลยเนาะลองจับเฉพาะสูตรนี้เลย อาจารย์ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel มันก็จะได้2ตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นหลักหน่วยมันก็จะได้ทั้งหมด2ตัวเลขเอาเผื่อใครอยากจะยกสูตรนี้นะไม่อยากจับกระทบอาจารย์เขียนให้แล้วกันอาจารย์ขยันเนาะเดี๋ยวไปเขียนใหม่นะ เอาเริ่มต้นเลยนะยกมาเลยเนาะ5เขียนข้างบนบนดีกว่าเนาะ58901เขียนไว้อย่างงี้นะ5 8 9 0 1นะที่เราคำนวณมาได้สำหรับงวดนี้ บวก3เป็น8บวก1บวก1บวก1แบบนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์เขียนให้แล้วกันมีกี่ตัวก็ไปเลือกเอาเด่นมาคัดก็ได้เนาะ มันจะมีเด่นจากครบล่างแบบ4ตัวนะท่านผู้ชมเคยหลุดไปงวดหนึ่งงวดที่ออก06แล้วหลังจากนั้น91กับ26เลยกลับมาเดิน2งวดแล้วมันจะติด1ตัวเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาตัวแรกเลยเนาะ ถ้าเลข5อยู่หลักหน่วยนะ5หลักหน่วยมันจะมี อะไร5ได้บ้างใช่ไหม5เราจะเอา05ก่อนเลยเนาะตัวแรก05เลยนะ05เดี๋ยวนะ อาจารย์คิดก่อนนะอันนี้5ใช่ไหม มี05แล้วก็8ใช่ไหม7เนาะ7 7 8นี่แล้วก็9 9ตัวนี้ก็เป็น6ใช่ไหม6 9แล้วก็0อะไรได้5ใช่ไหม5 0นี่แล้วก็1ก็คือ4 1นี่แหละท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งเอ้ยตัวใหญ่ๆดีเลยนะสวเห็นชัดเจนนะ นี่แหละเดี๋ยวเราเอาเด่น ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะ อยู่ในแนวนี้นะถ้าเลข5เดี๋ยวขอขีดนิดนึง เว้นนิดนึงเนาะ อ่ะคนละฝั่งกันเลย มันจะต้องเท่ากันใช่ไหม เดี๋ยวคิดก่อนนะอันนี้5ใช่ไหม ก็คือแต้ม5ก็มี0 5 7 8 6 9 5 0แล้วก็4 1นี่แหละตัวเลขที่เราจะเสี่ยง ถ้าติด อันนี้7 8เนี่ยไม่ติดเนาะ เดี๋ยวนะ เอาสูตรไหนดีเนาะที่จะไม่หลุด เอาแนวทางของครบก็ได้ใช่ไหม ครบแล้วชนเด่นด้วย ครบแล้วชนเด่นถ้าเป็น05 05 0มีแต่ครบไม่มี0ถ้าตามแป๊บนึงนะโอมีเนาะท่านผู้ชมมี ชุดลายเซ็นเนาะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเป็น2ก็จะเป็น5 7 5ใช่ไหม7 5แล้วก็8 4 8เนาะ9 10 11 2 3 9เนาะ0ใช่ไหม2 0แล้วก็อะไรล่ะ1หลักหน่วยใช่ไหม1 1โอเค เราได้ทั้งหมด10ชุดเนี้ยเป็นตรงนะ เป็นชุดตรง เพราะว่าเราปักหลักแล้วใช่ไหมเป็นตรงนะ ระหว่างแต้ม2กับแต้ม5เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวเลขอันนี้ครบไหม75 75นี้ไม่ครบนะ ไม่ครบอาจารย์ใส่สีเหลืองแล้วกันดูฝั่งนี้ก่อนละ75 48 4กับ8อันนี้ติด4วิเด่นด้วยติด4ตัวเด่นด้วยแล้วก็มีครบด้วยอ๋อเป็นสีนี้39มีเลข9เป็นตัวเด่นแต่ไม่มีแนวทางของเลข3อันนี้เป็นสีเหลืองนะ20มี2มี0ติด0อันนี้สีส้ม แล้วก็11เบิ้ลได้แล้วมีติดอันนี้ได้อยู่นะ เนี่ยฝั่งนี้ได้3ชุด ชุดที่ได้นะนี่3ชุดแล้วฝั่งนี้05มีครบ05มีติดเลข0อันนี้สีส้ม78ไม่ครบนะแล้วก็ไม่มีตัวนี้ด้วยอันนี้เป็นสำรองนะ เป็นตัวไม่สวยว่าง่ายนะ69มีเลข9ไม่มีเลข6เนาะ69อันนี้สำรอง ไม่ครบอะเนาะ50ครบ ติดเลข0มันตัวเดียวกันเลยนะ0550เนี่ย อ้าว0550ก็มีตัวนี้แล้วก็กลับด้วยอ่ะ41ครบ4นะแล้วก็มีตัวเด่นด้วย41อันนี้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นได้อยู่ทั้งหมด6ชุด ฝั่งนี้3คือ05 50 41ฝั่งนี้ก็คือ48 20แล้วก็11อ้าว ตามนี้เลย สวย6ชุด6ชุดสวยนะอันนี้ก็คือเราคัดเลือก หลักหน่วยทั้งหมดเลยเนาะถ้าใครอยากได้แบบฟันธงเลยชุดเดียวอะไรก็เดี๋ยวติดตามดูหลักหน่วยแบบชุดพิเศษ3ตัวเดี๋ยวอาจารย์จะลองคำนวณให้ดูนะ คำนวณไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปตรงนี้ไว้ก่อนอันนี้แนวทางของยอดฮิต แม้ว่าจะทำกระทบแบบ5ตัวเหมือนกัน ไม่ได้ซะแล้วเนาะต้องมานั่งคัดลอกใหม่ไม่เป็นไรนะอาจารย์ชอบเขียนอยู่แล้วล่ะไม่เป็นไร เพื่อ FC นะทำได้นะคะ ลดหน้าจอนิดนึง ให้ FC ได้แคปไว้ก่อนนะคะอันนี้คือแนวทางของหลักหน่วยล่างทุกตัวเลยมาจับกับแต้มเลขที่ได้ก็ประมาณนี้ผลที่ออกก็คือว่าความหมายคือแต้มต้องไม่หลุดนะคะหลักหน่วยสูตรนี้ต้องไม่หลุดแล้วแต้มต้องไม่หลุดก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้6ชุดสวยอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ